สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ไพ่3ใบแรกเนี่ย ไพ่บอกเวลานะคะ พูดถึงเกี่ยวกับหมายเลข 12 นะคะ มี 10 สัปดาห์ 10 เดือน นะคะ 10 วัน 10 สัปดาห์ ซึ่ง 10 สัปดาห์นี่ดูโดดเด่น หมายเลข 10 โดดเด่นนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเดือน 10 ด้วยก็ได้นะคะ เพิ่มเติมเข้ามา มีวันจันทร์นะคะ ราศีมังกรเนาะ ในช่วงวันที่ 22 เดือนธันวาไปถึง 19 มกรานะคะ ในช่วงเดือน 2 เดือนหรือ 3 เดือนนี้นะคะ อาจจะมีพลังงานบางอย่างที่ คุณจะรับรู้ถึง ความคืบหน้าของตัวเองนะคะ ความสำเร็จ คุณจะเห็นสัญญาณความสำเร็จหรือความสำเร็จนั้นชัดเจนมากขึ้น นะคะ พลังงานของการเหมือนปลดล็อกนะคะ ปลดล็อกตัวเองจากความหวาดกลัวความรู้สึกเก่าๆ หรือสิ่งที่ตอกย้ำคุณและอาจจะทำให้ ไปต่อได้ยากหรือไม่สามารถไปต่อได้นะคะ พลังงานของ การ อยากจะย้ำเตือนว่าคุณนั้นไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ ลองปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดความเชื่อนะคะ ลองหันหาผู้คนที่คุณรู้สึกไว้ใจเชื่อถือได้ ปรึกษาพวกเขาเหล่านั้น ขอคำแนะนำจากพวกเขาเหล่านั้นนะคะ พลังงานวันจันทร์เนี่ยอาจจะเป็นพลังงานที่แนะนำว่าอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ดี หรืออาจจะเป็นพลังงานที่คุณรู้สึกมันห่อเหี่ยว หรือว่ารู้สึกมีความอึดอัดบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับวันจันทร์ได้นะ เพราะนั้น อาจจะลองหาคำแนะนำจากคนอื่นหรือจาก เดี๋ยวนี้เนาะมี AI อะไรแบบนี้ค่ะ คุณลองพูดคุยปรึกษาหาคำแนะนำว่าปัญหาที่คุณมีหรือว่าเกี่ยวข้องกับวันจันทร์ หรืออาจจะ เป็นสิ่งที่คุณหาทางออกไม่ได้ หรือคุณรู้สึกโดดเดี่ยวกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะนะคะ ลองดูว่ามีไหมคนที่เขาเป็นเหมือนกับคุณ และเขารับมือกับ สิ่งต่างๆเหล่านั้นยังไงนะคะ ลองหามุมมองใหม่ๆจากคนอื่นผู้อื่นดูนะคะ พลังงานที่ เหมือนกับว่า ในช่วง 10 วันหรือ 10 สัปดาห์นะคะ อาจจะเป็นช่วงของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ การเข้าสู่สิ่งใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ ความคิดมุมมองการเป็นคนใหม่ มีทัศนคติความเชื่อใหม่ๆนะคะ บรรยากาศวิถีชีวิตบางอย่างอาจจะเปลี่ยนไปนะคะ คือมีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ หรือคุณจะได้รับโอกาสในการแก้ตัวนะคะ หรือว่า โอกาสในการที่จะ ได้ลองอะไรที่ต่างไปจากเดิมนะคะ พลังงานชัดเจนเลยว่าคุณใกล้แล้วนะ คุณใกล้ที่จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เพราะนั้นอย่าท้อ ท้อได้แต่อย่าถอย อยากให้มีกำลังใจและรอคอย พลังงานเข้ามาย้ำเลยค่ะว่า เป็น ช่วงที่คุณน่ะ จะได้ในสิ่งที่ปรารถนา เพราะนั้นพลังงานในช่วง 10 สัปดาห์ 10 เดือนเนี่ย นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่จะนำพาคุณนะคะ ไปสู่ความสำเร็จหรือความสำเร็จนั้นเนี่ยขอเวลาประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ความรักความเมตตาสำคัญนะคะ แบ่งปันให้ใครได้ก็เต็มที่เลยนะคะ พลังงานความโกรธเกลียด พยายามที่จะลดหรือ ลบเลือนพลังงานเหล่านี้ออกไปให้หมด แล้วมีความรักเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตานะคะ พลังงานของการแบ่งปัน นะคะ พลังงานชัดเจนเลยว่าคุณต้องการอะไรปรารถนาสิ่งใด นะคะ ขีดเส้นใต้หรือว่าทำตัวหนาๆไว้เลยว่านั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องโฟกัส อย่าหลุดโฟกัสนะคะ แล้วก็เต็มที่กับสิ่งที่คุณคาดหวังหรือปรารถนาความฝันและลงมือทำนะคะ แม้เพียงก้าวเล็กๆ จุดเริ่มต้นเล็กๆนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามสำคัญอย่างมาก พลังงานราศีกุมขึ้นมานะคะ ราศีเมษขึ้นมา พลังงาน เหมือนกับว่า จะถึงช่วงที่สำคัญอย่างมากนะคะ อาจจะเป็นช่วงราศีเมษ นะคะ ช่วงราศีเมษเนี่ยก็คือช่วงเดือนไหนคุณลองไป เช็คดูนะคะ เป็นช่วงอาจจะเป็นช่วงมีนาเนาะ มีนาไปถึงเมษาประมาณนี้นะคะ หรือจะเกี่ยวข้องกับคนราศีเมษได้ อาจจะเป็นตัวคุณหรือคนราศีเมษมามีอิทธิพลกับคุณนะคะ คือเหมือนจะมีการ ตัดสินใจนะ ที่ จะต้องตัดสินใจเลย จะโมมาคิดไม่ได้แล้ว จะต้องชัดเจนนะคะ หรืออาจจะเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงพลังงานที่ คือจะต้องชัดอะ จะต้องชัด จะต้องเด็ดขาด จะต้อง แน่วแน่นะคะ คือจะเหมือน เป็นพลังงานที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เป็นจังหวะ เป็นช่วงที่สำคัญมากๆ อาจจะมีการเผชิญหน้ากับบางอย่าง นะคะ เผชิญหน้า หรือว่าบางคนน่ะนะคะ บางเรื่องที่จะจบก็ต้องจบ บางเรื่องที่จะต้องไปต่อก็จะต้องไปต่อแบบเหมือนเป็นการเปลี่ยนเลยอะค่ะ เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนทิศทาง ตัดสินใจที่จะต้องชัดเจนนะคะ พลังงานของการ เผชิญหน้ากับทุกความกลัว นะคะ ในช่วงมีราศีพิจิกขึ้นมา นะคะ ราศีพิจิกก็อาจจะเนี่ยเกี่ยวข้องกับพฤศจิกาธันวาด้วย เพราะนั้นมองดูแล้วเนี่ยนะคะ พลังงานไพ่วิดีโอนี้ค่ะ ในช่วงนี้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาไปเนี่ย ไปจนถึง ต้นเดือนปีหน้านะคะต้นปีหน้าเนาะต้นปีหน้าในช่วงเดือน ไปจนถึงเมษานะคะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะการเปลี่ยนชีวิตนะคะ โดย การจะไปสู่จุดเปลี่ยนนั้นน่ะมันมีจุดเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ นะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ชัดมากขึ้นเนาะหรือว่าการที่คุณจะได้เห็น อาจจะเป็นความสำเร็จผลลัพธ์บางอย่าง feedback บางอย่างกลับมาเนี่ย นะคะ ในช่วงเนี่ยอีก 10 สัปดาห์ นะคะ หรือว่าในช่วง 10 วันเป็นจุดที่ มีความสำคัญเนาะที่จะให้คุณได้เห็นอะไรชัดเจนมากขึ้น เมื่อไพ่มีพลังงานการที่เหมือน แนะนำให้คุณนะคะเผชิญหน้ากับความกลัวเนาะความกลัวความไม่มั่นใจ คุณอาจจะติดอยู่กับ comfort zone บางเรื่องนะคะบางอย่างอาจจะเป็นทั้งการงาน การเงินความรักก็ลองดูจังหวะชีวิตของคุณนะคะว่า อาจจะไปโดดเด่นในเรื่องไหนเนาะเพราะนั้นก็ลองปรับดูว่าเรา มีความยึดติดอยู่กับสิ่งไหนอยู่นะคะแล้วเรารู้สึกกลัวไม่กล้าทำไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าเผชิญหน้าหรือเกิดความไม่มั่นใจนะเพราะนั้นเป็นพลังงานที่ไพ่แนะนำให้ลองเสี่ยงเผชิญกับความหวาดกลัวบางทีความกลัวอาจจะเป็นเพียงสิ่งที่เราปรุงแต่งขึ้นมาเองแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่มีอะไรเลยนะคะซึ่งนั่นก็คือการจะได้เปิดทางเปิดโอกาสให้กับตัวเองเมื่อคุณสามารถที่จะเอาชนะกับความกลัวได้คุณก็จะได้เจอโอกาสนะคะหรือว่า ได้ให้โอกาสตัวเองเนี่ยแหละในการทดลองลองทำบางอย่าง ที่จะยิ่งเหมือน เพิ่มอะค่ะเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองหรือเป็นโอกาสให้ชีวิตของคุณนั้นเปลี่ยนทิศทางเนาะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะว่าไพ่เนี่ยมีในเรื่องของการ เข้าไปสู่เขาเรียกว่าจุดหมายปลายทางเนาะ นะเข้าสู่เป้าหมายใกล้เป้าหมายแน่นอนเป็นพลังงานของความสำเร็จพลังงานของการเหมือนจะสมหวังนะคะจะสมหวังกับบางเรื่อง นะคะ